วันนี้นะฮะเรามาพูดถึง 5 ราศีที่ภายในเดือนนี้เตรียมรับโชคใหญ่เตรียมรับเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะครับก็จะมี 5 ราศีที่ถือว่าจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภอย่างเด่นชัดเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะกดถูกใจกดแชร์เกี่ยวกับคอนเฟิร์มฝากกดติดตามฝากกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับกราบขอบคุณทุกท่านในน้ำจิตน้ำใจและไมตรีที่มอบให้ kritconfirm ตลอดเวลาเลยนะครับ5ราศีที่ภายในเดือนนี้นะฮะจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่หรือจะมีโชคใหญ่นะครับราศีแรกเลยคือราศีเมษนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสจะโคจรอยู่ในเรือนราพะซึ่งเป็นเรือนของโชคลาภเด่นชัดมากๆเลยนะฮะในราศีเมษนี่ก็จะมีเลขมงคลประเภท28แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะมี95เพราะฉะนั้นสลับกลับกันเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเลขที่ดีมากๆนะสำหรับราศีเมษนะครับต่อมาเลยครับราศีพฤษภครับก็ถือว่าในจังหวะนี้เนี่ยก็เด่นเพราะดาวอังคารนี้เข้ามาเป็นเกษตรเล็งในดวงชะตาและส่งเสริมร่วมกับราหูด้วยครับอังคารราหูตามหลักเกณฑ์โชคเขาบอกอังคารราหูสู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชะตาครับเพราะฉะนั้นเลขนำโชคของคนที่เกิดในราศีพฤษภนี้จะมี 8302 สลับกลับกันนะฮะจะมีโชคตรงนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับสำหรับชาวพฤษภแล้วก็ที่สำคัญราศีพฤษภจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตานี้ชัดเจนมากๆนะตรงนี้เนี่ยขอแสดงความดีล่วงหน้าเลยนะฮะราศีที่3ครับได้แก่ราศีมิถุนนะฮะต้องบอกว่าดาวเกตได้ตำแหน่งอุดนะฮะและเล็งอาทิตย์ด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฝ่ายของหยางและฝ่ายของหยินเนี่ยถ้าพูดถึงจีนนะดาวอาทิตย์นี่เป็นตัวแทนของหยางดาวเกตเป็นตัวแทนของหยินเพราะนั้นฮะหยินหยางมันเกิดความสมดุลเพราะงั้นชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับมันขาดเงินขาดทองเหลือเกินราศีมิถุนเนี่ยนะฮะแต่ช่วงนี้ทุกอย่างจะกลับมาสมดุลความรักมีปัญหาก็จะกลับมาสมดุลทุกอย่างมันจะกลับมาสู่ในสภาวะกลางๆปกติอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะนั้นจะมีโชคใหญ่มีโอกาสที่จะโชคดีจากเลข914ลองสับกลับมาดูนะก็จะนำโชคให้กับคุณนะครับราศีต่อมาก็คือราศีกรกฎครับก็เป็นราศีที่จะมีโชคในระยะนี้เช่นเดียวกันจากที่ผ่านมาก็รู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตเหลือเกินมีแต่เรื่องทุกข์ๆอยู่ในใจตลอดเวลาเลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ดวงช่วงนี้ดีมากๆจะมีเรื่องเงินเรื่องทองเป็นเงินก้อนเข้ามาให้คุณจับจ่ายใช้สอยได้อย่างดีเลขมงคลจะเป็นประเภทเลข6 7กับ90ที่จะนำโชคให้กับคนในราศีกรกฎนะฮะส่วนราศีสุดท้ายก็คือราศีกุมช่วงนี้กลับมาเฮงมากเลขมงคลนี่ชัดเจนมากๆเบอร์โทรศัพท์ตัวเองเลขที่บ้านเลขรถออกแน่นอนชัดเจนจริงๆลองสับกลับกันและดูเลยนะครับเรียกได้ว่าคุณจะมีเกณฑ์มีโชคชัดเจนทีเดียวสำหรับราศีกุมเพราะฉะนั้นครับ5ราศีเมษพฤษภมิถุนกรกฎและวงเล็บชัดๆคือกุมเป็น5ราศีที่ภายในเดือนนี้เตรียมรับเงินก้อนใหญ่อย่างชัดเจนคอนเฟิร์มเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคำพยากรณ์นะครับก็ฝากทุกท่านกดติดตามกดแชร์ kritconfirm เพื่อเป็นกำลังใจให้ kritconfirm ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ท่านเรื่อยๆนะครับอยากดูดวง kritconfirm โทร 1901111230 ย้ำนะฮะ 1901111230 นะครับอุดหนุนรายการ kritconfirm ด้วยจะกราบขอบคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ Kritconfirm Watch นาฬิกานำโชคก็ออกโมเดลใหม่มาแล้วนะครับที่ท่านเห็นอยู่มีชื่อที่เป็นมงคลมากเรียกว่ารุ่นโคตรเศรษฐีนะครับต้องบอกท่านเลยนะว่าตอนนี้เหลือเพียงไม่ถึง200เรือนแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบจับจองเลยนะครับนาฬิกานะครับเป็นระบบ automatic แบบ complication เลยคือสามารถบอกวันที่เดือนปีชั่วโมงนาทีวินาทีสัปดาห์โดยมีระบบปฏิทินแบบสมบูรณ์แบบมีพลังสำรอง48ชั่วโมงนะครับพร้อมทั้งตูบิยองนะฮะออกแบบเป็นแชกงหมิวที่ตำแหน่ง6นาฬิกาตำแหน่งธาตุลมซึ่งเป็นตำแหน่งธาตุทองใหญ่ด้วยนะครับส่งเสริมทำให้นาฬิกาใส่แล้วพัดเงินพัดทองและแชกงหมิวออกแบบให้เป็นสีทองด้วยตำแหน่งธาตุทองใหญ่เลยเพราะฉะนั้นใส่แล้วจะหนุนนำเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเด่นชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับด้านหลังของนาฬิกาจะเป็นยันดวงมหาอุดถือว่าเป็นดวงสูงส่งที่สุดเลยนะฮะจากคัมภีร์โบราณของอินเดียกล่าวไว้ว่าลวิอุจโจมหาโพโคมหาปัญโยภวิสติสสิอุจโจมหายโสสุวรรณรัชตะทนังแปลเป็นไทยได้ว่าดวงมหาอุดทรงฤทธิ์กล้ามีวิชาล้ำเลิศประเสริฐสรรบริวารญาติมิตรสนิทกันอุดมครันทรัพย์สมบัติสวัสดีพระจันทร์เป็นมหาอุดจะเป็นคนเจ้ายศมีทรัพย์สินเงินทองมากจะไปณที่ใดย่อมมียวดยานพาหนะมีคนสักการะสง่างามในท่ามกลางบริษัทจะได้เป็นเสนาบดีที่มีชื่อเสียงนะครับด้วยความยิ่งใหญ่ของดวงชะตามหาอุดอันนี้ในทางโหราศาสตร์แบรนด์ kritconfirm นาฬิกานำโชคเลยได้นำดวงมหาอุดบรรจุลงด้านหลังของนาฬิกาทุกเรือนเป็นที่แรกในโลกนะครับเพราะได้แรงบันดาลใจมาจากเหรียญดวงดีของศาลหลักเมืองเรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ที่นำมาใช้แต่ดวงนั้นเป็นคนละดวงกันอันนี้เป็นดวงมหาอุดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกท่านเลยว่าดีทั้งนอกดีทั้งในจริงๆและที่สำคัญนะครับผมใส่ดาวโคจรทางโหราศาสตร์ลงไปด้านหลังของนาฬิกา Kritconfirm Watch ด้วยนะครับต้องบอกนาฬิกา Kritconfirm Watch รุ่นโคตรเศรษฐีตั้งใจจะให้แผ่นดวงของนาฬิกานี้คือที่สุดของดวงดีจึงใส่ดวงมหาอุดลงไปถือว่าเป็นที่สุดสำหรับดวงชะตาทั้งหลายในโลกแล้วนะครับและที่สำคัญด้านล่างครับยังมีคาถาหัวใจเงินล้านสลักลงไปด้านหลังเรือนด้วยทำให้นาฬิกานี้ครบถ้วนตามแบบสหะคือฟ้าเฮงดินเฮงและคนเฮงด้วยนะครับมีสีสีให้เลือกครับเขียวเหลืองแดงส้มราคาเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่ใส่แล้วเหมือนท่านใส่นาฬิกาหลักล้านไม่มีผิดเลยเรียกได้ว่าไฮโซโก้หรูพร้อมทั้งใส่แล้วดวงดีไม่ว่าจะเป็นทั้งการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยการออกแบบในดวงชะตายันมหาอุดคาถาเงินล้านผ่านการปลุกเสกครบถ้วนจริงๆในนาฬิกา Kritconfirm รุ่นนี้สนใจท่านสามารถสั่งจองได้ที่ inbox ข้อความในเพจ kritconfirm หรือว่า kritconfirm Watch ก็ได้นะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ